ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานบอทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนสมาชิกนะครับรับบอทมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ list เมนูอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี 5 ปุ่มการใช้งานด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ปุ่มแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ bot Setting นะครับ ว่ามี อะไรบ้างนะครับ ครับในเมนู bot Setting นะครับ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใส่ข้อมูลด้านล่างเนี่ย ตัวสวิตช์จะไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเลือกผู้ให้บริการนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีแค่ binance นะครับ bitkub ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มี API Key แล้วก็ Secret Key นะครับ แล้วก็จะมี Line Notify นะครับ Line Notify จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีการ มีปุ่มล้างข้อมูล PNL นะครับ ปุ่มล้างข้อมูล PNL นะครับ จะเอาไว้สำหรับ สมาชิกที่มีการเติมเงินลงไปนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของ PNL นะครับ เราสามารถที่จะล้างข้อมูลตรงนี้ แล้วก็นับ1ใหม่นะครับ ตอนนี้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่มเงินอะไรแบบนี้เข้าไปแล้วนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไป เปิดใช้งาน API Key กับ Secret Key กันก่อนดีกว่านะครับ โอเค กลับไปที่หน้า ตัว binance นะครับ ครับผมเมื่อเปิดแอป binance ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่ใช้ตัว Binance Lite อยู่นะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็น Binance Pro ก่อนนะครับ คือให้ไปที่เมนูด้านซ้ายด้านบนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามี Binance Lite นะครับ ให้กดปิดไปแบบที่ผมเลือกเนี่ยครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็น Binance Pro นะครับ ตอนนี้ของผมมันเป็น Pro อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เมนูเพิ่มเติมครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเห็นว่ามี ปุ่มที่เขียนว่าการจัดการ API นะครับ ครับผม อันดับแรกนะครับให้เราใส่ชื่อของ API นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ผมจะใช้ว่า rebalance แล้วกันนะครับจำง่ายๆ ครับ จากนั้นกดสร้าง API ได้เลยครับ จากนั้นเขาจะส่งรหัสไปที่โทรศัพท์และก็อีเมลของเรานะครับ ให้เรากดรับรหัสได้เลยครับ ครับผมเมื่อเราใส่ ตัวยืนยันเมื่อกี้ไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว API Key มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆข้างล่างเนี่ยครับ เขาก็จะบอก ตัว Secret Key มาด้วยนะครับ ตรง Secret Key เนี่ยครับ มันจะสำคัญนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากเมนูนี้ไปแล้วนะครับ หรือว่าเราปิดแอป Binance ไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะกลับมาดูตัว Secret Key ได้แล้วนะครับ เขาจะปิดไม่ให้เราดูแล้วนะครับ เราต้องสร้างใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว API Key เนี่ย เราจะสามารถดู ได้เรื่อยๆครับ ตราบใดที่เรายังไม่ลบ API ตัวนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้ง2 API เนี่ยครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขตัว API ก่อนนะครับ ให้มาที่เมนูแก้ไขด้านบนเนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้ติ๊กถูก นะครับ ที่ปุ่มเปิดใช้งานการเทรด Spot และ Margin นะครับ เพราะว่า บอท Rebalance นะครับ จะใช้กระเป๋า Spot ในการเทรดนะครับ ให้ติ๊กแค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มอื่นห้ามติ๊กนะครับ โดยเฉพาะการเปิดการถอนอะไรพวกนี้ครับ ห้ามติ๊กนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเปิดจำกัดให้แค่นี้นะครับ คือไม่ว่าคีย์จะหลุดหรือว่ายังไงนะครับ จะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็คือให้เปิดแค่2ตัวด้านบนเท่านั้นนะครับ ห้ามเปิดปุ่มอื่นเด็ดขาดนะครับ กลับขึ้นไปด้านบนครับ กดบันทึกครับผม นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็จะส่งรหัสมาที่มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผม API แก้ไขสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา Copy ตัว API Key ได้เลยครับ แล้วก็กลับไปยัง แอปนะครับ แล้วก็กดวางตัว API Key ได้เลยครับ แล้วก็กลับไปที่แอป Binance อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ Copy Secret Key เข้าไปนะครับ แล้วกลับมาที่ Line นะครับ กดวางลงไปนะครับ ทีนี้ก็ แล้วก็ให้กดเซฟไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ Line Notify อีกทีนึงนะครับ กดเซฟไปก่อนนะครับ โอเค เซฟเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ เมื่อเราเซฟ ทางตัว API Key กับ Secret Key แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปิดบอทเลยก็ได้ครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ จะใส่ Line Notify หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่า ในที่นี้นะครับ ผมจะสอน ใช้ Line Notify ด้วยเช่นกันนะครับ เรานะครับ กดปิดตัว นี้ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเซฟไปแล้วไม่เป็นไรละ วิธีการผูก Line Notify นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Line Notify เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมา add Line Notify มาเป็นเพื่อนเราก่อนนะครับ ให้มาที่ เพิ่มเพื่อนครับผม กดค้นหาเข้าไปครับ จากนั้นใส่ add Line Notify กด Search ครับ แล้วก็จะเจอกับ Line Notify นะครับ กด Add เพิ่มเพื่อนไปเลยครับ จากนั้นนะครับ การที่จะใช้ Line Notify ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องผูกตัวอีเมลด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ ปุ่มตั้งค่านะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่มีอีเมลนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับมาที่บัญชีนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลกับ password ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับมาที่ห้องแชทครับผม กดสร้างกลุ่มครับ เมื่อเรากดสร้างกลุ่มแล้วนะครับ ให้เรากดเลือก Line Notify ลงไปนะครับ จากนั้นกดต่อไปได้เลยครับ และก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ ผมจะตั้งว่า rebalance แล้วกัน นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนรูปภาพหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้นกดสร้างครับ โอเค ตอนนี้เรามี Line Notify อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์ครับ ครับ เมื่อเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ URL line notify-bot.line.me นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ search ใน Google ก็ได้ครับคำว่า Line Notify นะครับ แต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับว่าลิงก์เนี่ยตรงกับที่ผมลงใน description ไหมนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันจะไม่ได้อยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรามากดเปลี่ยน ที่จุด 3 จุดเนี่ยครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมานะครับ กดขอเว็บไซต์ไปยัง เดสก์ท็อปนะครับ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนเป็นไปยังอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ให้เรากดมาเป็นเดสก์ท็อปก่อนนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัว Line Notify นะครับ จะไม่สามารถ gen ผ่าน ตัวมือถือได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นโหมดเดสก์ท็อปก่อนนะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ กดที่ชื่อของเราด้านบนเนี่ยครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าของฉันครับ แล้วก็จะเจอเมนูออกโทเค็นครับผม กดเข้าไปนะครับ ใส่ชื่อครับ ตรงนี้ตั้งชื่อง่ายๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนเพื่อนจะใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ มันจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดเดสก์ท็อปนะครับ มันจะไม่พอดีนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกห้องแชทที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ นะครับ เนี่ยครับ rebalance นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นกดออกโทเค็นนะครับ เขาก็จะให้โทเค็นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตัว Line Notify นะครับ เมื่อเรากดปิดไปแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะมาดูใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราเซฟเก็บไว้ที่อื่นนะครับ หรือว่า มีวิธีจัดการยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดการนะครับ แต่ถ้ากดปิดไปแล้วเราจะ ออกใหม่ ต้องออกใหม่อย่างเดียวนะครับ โอเค เมื่อกี้ผม Copy ไปแล้วนะ กดปิดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ กลับไปที่ตัว Line Ad ของเรานะครับ นะครับ กลับมาที่ Line Ad ของเรานะครับ กลับไปที่จัดการบอทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวโทเค็น Line เมื่อกี้นะครับ กดเซฟครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็จะได้ Line Notify แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามากดเปิดบอทได้เลยครับ นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนมาว่าบอทเริ่มทำงานแล้วนะครับ จะเห็นว่า เมนูเมื่อกี้เป็นสีแดงนะครับ เขียนว่าออฟไลน์ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว เขียนว่าออนไลน์แล้วนะครับ แล้วเรากลับไปดูนะครับที่กลุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่ามีแจ้งเตือนมาว่าบอทของคุณได้เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การ Setting บอท ในขั้นตอนแรกนะครับ